สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้นะครับก็ ซักผ้าตากนะครับทุกคนก็เป็นผ้าห่ม นะครับแล้วก็ยก ข้าวเปลือกนะครับขึ้นรถจะเอาไปสีนะครับ นี่นะครับ ตากผ้าห่มปลอกหมอนนะครับ ผ้าปูที่นอน ตอนนี้ก็ยก ข้าวเปลือกใส่รถแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด8ลูกนะทุกคนนะครับ ก็จะเอาไปสี เอาไปสีนะครับ ที่ฟักทุ่งเนาะ เมื่อคืนฝนตกเยอะมากทุกคน ต้นดาวเรืองมันล้มนะครับผมต้อง ขุดแล้วก็ปลูกใหม่นะเพราะว่ารากมันตื้นนะทุกคน รากมันตื้นนะฮะ นี่ครับเมื่อเช้าผมก็เอาจอบขุดแล้วก็ ฝังลงมันลงไปใหม่นะฮะอย่างต้นนี้ก็ต้องฝังใหม่เนี่ย เห็นไหมครับรากมันตื้นครับ มันชอบงอก ดาวเรืองพันธุ์นี้มันแปลกครับ ดาวเรืองพันธุ์นี้มันชอบงอกไอ้ตรง ต้นลำต้นข้างบนครับข้างล่างมันไม่ค่อยยึดรากครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นล้มง่ายมากๆนะครับ ผมปลูกดอกดาวเรืองพันธุ์เล็กมันไม่เป็นนะครับดอกดาวเรืองพันธุ์ใหญ่เป็นนะครับ ซึ่งดูแลรักษายากอยู่นะฮะดีนะผมยังอยู่นะครับ ถ้าไม่อยู่ต้นก็คงล้มระเนระนาดนะครับเมื่อวานลมแรงมาก นะครับ ไหนมอม มอมไปไหน เดิน มอมไปไหนไม่รู้ <laughs> เดินไปไหน ตาไปไหนละมอม เนี่ยครับเมื่อวานก็นะครับดายหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเห็นกองหญ้าไหม พอได้เสร็จเท่านั้นแหละนะครับมาอาบน้ำกำลังจะไลฟ์สดโอ้โห ฝนตก นะครับ ดูน้ำมันยังขังอยู่เลยนะทุกคนนะ เนี่ยครับ ตรงนี้ที่มันต่ำนะฮะ นะครับน้ำยังขังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็เอาตรงนี้ให้มันโล่งนะครับ ตรงจุดบริเวณนี้เอาให้โล่งนะครับเนี่ยมันก็จะได้ดูแบบ ไม่รกนะครับ ถ้าฝนไม่ตกอ่ะเราก็ดายหญ้าได้สบายครับแต่ฝนมันตกมันดายยากครับ ดินมันชุ่มน้ำอยู่ครับมันดายยาก นี่ครับ ถ้าดายดีๆเนี่ยเอี่ยม คือมันจะมองทะลุถึงกันได้เลยนะครับในป่าก็สามารถเดินไปได้อย่างสบายนะตอนนี้คือต้องค่อยๆทำครับทุกคน ต้องค่อยๆทำไป ฝนตกแบบส่งท้ายเขาเรียกว่าส่งท้ายหน้าหนาวแบบ ได้แรงๆนะทุกคนนะ อันนี้ก็ ไม้ฟืนนะครับที่แม่ผมก็จะ เอาไป เผาถ่านนะครับไม้ฟืนนะ อันนี้ก็เป็นต้นส้มนะฮะ ปีนี้ลูกไม่มีเลย นะครับปีก่อนๆดกมากนะครับ มันกำลังจะล้มนะครับผมต้องเอาเสามาพิงเอาไว้นะครับ เนี่ยโซนนี้ถ้าผมมีเวลาเนี่ยผม ถางป่าดาหญ้าเอี่ยมเลยนะครับทุกคนนะแต่คราวนี้คือมันต้องมีเวลาจริงๆครับ ถ้าไม่มีเวลาเนี่ยก็ทำไม่ได้เลย นะครับค่อยๆทำไป ใบสักก็หล่นเยอะนะ เดี๋ยวเข้าสู่หน้าแล้งนะครับใบสักจะผัดใบนะครับ จะร่วงแบบ ร่วงหมดต้นน่ะทุกคน ร่วงจนไม่มีใบนะครับ แล้วคราวนี้ใบสักก็จะกองใหญ่มาก นะครับ อันนี้ยังดีนะครับหน้าฝนน่ะมันไม่ค่อยมีใบแก่นะครับมันยังเขียวอยู่ นะครับมันยังน้อยนะครับไอ้ที่มันร่วงมาเนี่ย ไอ้ตอนหน้าแล้งเนี่ยคือโอ้โหกวาดทุกวันอ่ะ <laughs> ก็ต้องดูแล อย่างดีนะทุกคนนะครับเหลือเอาไม้มาปักนะครับ ต้องเอาไม้มาปัก เอาไว้นะครับเพราะว่า ช่วงที่ผม กลับมาจากถ่ายลิเกเนี่ยก็จะได้เอาเชือกฟางนะครับมารัด ติดกับลำต้นนะครับอันนี้มันกำลังจะโตนะครับทุกคนมันกำลังจะสูงนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวแหละ อย่างสมมุติว่าผมไปตามลิเกสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์หรือครึ่งเดือนเนี่ยนะครับมันก็ครึ่งเดือนนี่ก็โตเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องดูแลนะทุกคนเนาะ อยากให้ต้นดาวเรืองออกดอกสวยๆไม่ล้ม ก็ต้องดูแล ก็เดี๋ยวแมงกะบี้ไปกินข้าวก่อนทุกคน เดี๋ยวนี้ผมจะไปกินข้าวที่เซเว่นนะครับทุกคนอยากกินข้าวกล้องนะครับ อันนี้ผมก็เติมน้ำมันรอบที่แล้วมาเต็มถังอยู่นะครับอันนี้หม้อน้ำ ครับน้ำมีตลอดครับ น้ำมัน อันนี้ฝาน้ำมันมันแตกนะครับผมว่าจะไปซื้อ ต้องซื้อที่ร้านอะไหล่คูบูต้านะครับน้ำมันเต็มถังนะครับ ฝามันแตก ฝาคู่ตัวนะมันแตกนะครับผมไม่รู้ว่ามันแตกยังไง แต่เขาใช้งานมาเนาะอันนี้เป็นเครื่องมือสองนะ แต่ว่ามือสองสภาพดี เจ้ามอมก็วิ่งเล่นกับเจ้าเสือนะครับ โน่เจ้ามอมอ่ะ ข้าว8ลูกนะทุกคนนะครับข้าว8ลูกนะครับ ก็จะเอาไปสีนะครับตรงนี้ก็ โล่งแล้วนะครับ ก็เอานั้นออกไปแล้วเนาะ ส่วนหญ้าคาก็เอาไปผึ่งแดดเอาไว้นะครับแม่เขากองเอาไว้นะครับ นี่ครับหญ้าคานะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะต้องรื้อ นะครับ ออกนะครับเพราะว่ามันผุแล้วนะครับ หญ้าคาผุแล้ว จะ ย้ายมาด้านเดียวก็คือด้านนี้นะครับจะทำหลังเล็กๆเอาไว้นะครับ เอาไว้อยู่ตอนหน้าร้อนนะครับทุกคน ก็คือหลังใหญ่ตรงนี้เรารื้อออกไปแถบหนึ่งนะฮะ เพราะว่า จำนวนหญ้าคาที่จะซ่อมมันเยอะ ไม่ไหวครับ ถ้าเป็น แถบหนึ่งคือตรงนี้เนี่ยเราจะไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นใหม่ นะครับขึ้นโครงใหม่นะครับทุกคนเปลี่ยนเสาใหม่ เดี๋ยวค่อยๆทำไป เมื่อวานก็นี่ ฝรั่งนะครับ ได้ฝรั่งซื้อฝรั่งมานะครับแล้วก็นี่กล้วย รู้สึกตอนนี้เร็วเนาะเมื่อวานยังเขียวอยู่เลย กล้วยมันสุกเร็วจริงๆนะทุกคนนะ เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้คือยังเขียวอยู่เลยเมื่อวานสุดท้ายก็อันนี้อ่ะโอเค อันนี้ก็จะได้กลายเป็น กล้วยสุกนะฮะอันนี้กลายเป็นกล้วยห่าม นะครับอันนี้เป็นกล้วยห่ามเอาไว้ต้มนะครับทุกคน กล้วยสุกก็จะเอาไว้กินนะครับตัวนี้นะ กินกล้วยรองท้องสัก2ลูกสิ ทุกคนครับกล้วยครับ กล้วยน้ำฟ้าสุกนะครับ โอเคครับ2ลูกก็พออยู่รองท้องเนาะนะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะขี่รถนะครับไปเซเว่นลางกระบือนะครับไปกินข้าว นะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ